คนโสดพร้อมหรือยังหม่าล่าหาคู่ และนี่คือแม่ใหญ่สูดีเจดาด้าที่จะทำให้บรรยากาศพิเศษยิ่งขึ้นค่ะ ให้ present ตัวเองเปรียบเหมือนแบบเมนูอาหาร
หมาล่าค่ะเพราะว่าเผ็ดร้อนค่ะ
เป็นหม่าล่า
ถ้าวันนี้ใส่ชุดเสือมาก็มาล่าเหยื่อเลยค่ะ
ปรากฏการณ์พิเศษแบบนี้นะคะ มาเจอกันได้ที่สู่ต้าเสียน MBK ชั้น 6 เท่านั้นนะคะ วันที่ 4 เมษายนมาเจอกันได้ 6 โมงเย็นถึง 2 ทุ่มค่ะ พิเศษนะคะ ย้ำว่าครั้งนี้มีที่นั่งจำนวนจำกัด รีบกดลิงก์ด้านล่าง ลงทะเบียนด่วนเลยนะคะ
ประทับใจแล้ว
เขินค่ะเขินหนุ่มๆ
อยากเจอหนุ่มตี๋
เราโสดอะไรเงี้ยก็อยากได้คู่อะไร
อยากเจอผู้ชาย taste ดี
รู้จักกันมากขึ้น
ชอบผู้ชายใส่เสื้อสีลายค่ะ